ทุนทางด้านตลาดทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นะคะกับทางด้าน YLG นะคะคุณพวรรณ์ นวัฒนทรัพย์นะคะรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะถึงสถานการณ์กรอบการลงทุนสำหรับทองคำในสัปดาห์นี้นะคะตั้งแต่วันที่18จนถึงวันศุกร์ค่ะค่ะสำหรับราคาทองคำเองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีทั้ง sideway up แล้วก็ sideway down นะคะกรอบก็คล้ายกับการขึ้นลงของตลาดหุ้นนะคะหลังจากที่ได้รอความชัดเจนในเรื่องราวของการเลือกตั้งที่ยุโรปเหมือนกันนะคะว่าผลจากการเลือกตั้งของกรีซแล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจอีกมากมายกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประชุม G20 นะคะที่เกิดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโกนะคะและก็เรื่องราวของการประชุมทางด้าน FOMC ด้วยนะคะว่าจะมีผลกับการเคลื่อนไหวราคาทองคำโลกกันขนาดไหนนะคะสวัสดีค่ะพี่ววรรณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณม่อนค่ะ
ค่ะทองคำนะคะในช่วงต้นสัปดาห์ตรงนี้นะคะเห็นว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องราวต้องตามกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
สัปดาห์นี้มีให้ตื่นเต้นมีให้ลุ้นเยอะค่ะ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เช้าตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยประมาณสักตี 5จนถึง6 โมง7 โมงเช้านี่ก็จะ
ค่ะ
ลุ้นระทึกแกว่งประมาณสัก20 เหรียญในช่วงสั้นๆนะคะ
ค่ะ
แต่พอหลังจาก จบก็เริ่มสงบลงก็มาอยู่แถวประมาณสัก รับแถว1,605ต่ำสุด
อ้าวสายหลุดนะคะ ถ้าลองต่อไปที่เบอร์ที่โต๊ะดูนะคะถ้าไม่สามารถติดต่อทางด้านมือถือได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เองนะคะฝนตกฟ้าร้องกระหน่ำกันมากๆนะคะในย่านบริเวณสีลมกับสาทรในช่วงนี้นะคะค่ะก็อาจจะ ติดต่อขัดข้องไปสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับทางด้านการขึ้นลงของทองคำจาก YLG นะคะค่ะหลังจากที่ได้มีผลการเลือกตั้งของกรีซเรียบร้อยนั่นเองนะคะทองคำก็มีการเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมคืนนะคะตอนนี้นะคะสำหรับ Gold Spot เองนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,623 เหรียญต่อออนซ์นะคะส่วนทางด้าน COMEX Gold นะคะก็เคลื่อนไหวใกล้ๆกันคือ 1,624 เหรียญต่อออนซ์นะคะก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในช่วงนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่ดาค่ะต่อค่ะ
ค่ะ เมื่อเช้าไปทำ low อยู่1,606 US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ไปทำ
ค่ะ
high อยู่1,630ซึ่งก็เช้ามากนักลงทุนคงยังไม่ตื่นกัน แต่ก็คือตลาดญี่ปุ่นน่าจะเป็นตลาดที่เริ่มกับตลาดจีนนะคะ
ค่ะ
เริ่มเทรดกันก่อนตอนเช้าๆ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากตลาดบ้านเราเปิดก็ตลาดก็นิ่งมาตลอด มีลงมานิดหน่อยแกว่งอยู่ไม่ถึง10เหรียญ แต่เราเชื่อว่าถึงจะมีข่าวดีของทางโซนกรีกทำให้ยูโรแข็งขึ้น แต่ก็คงไม่มีนัยยะสำคัญเท่ากับที่นักลงทุนเนี่ยรอคอยการประชุมของเฟดFOMC ว่าจะมีการประกาศนโยบายทางการเงินเนี่ยวันที่ 10 21 ตามเวลาบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีให้ลุ้นระทึกว่ามีโอกาสที่จะมีการประกาศ QE3 หรือว่ามีโอกาสที่จะประกาศเป็นการต่อ Operation Twist นั้นลงทุนก็ต้องจับตามอง เพราะว่าทั้งสองอันเป็นคนละขั้ว ถ้าประกาศQE3 ทองคำมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้น แต่ถ้าประกาศเป็น Operation Twist เนี่ย ทองคำก็อาจจะดิ่งลงก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตามองอะค่ะ
แต่ถ้าไม่ประกาศอะไรออกมาเลยล่ะคะ โอ้ไม่สบายอีกท่านหนึ่งแล้วนะ
ค่ะโทษค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ประกาศอะไรเลยเนี่ยก็เชื่อว่าทองคำน่าจะย่อแต่อาจจะย่อน้อยกว่าการประกาศ Operation Twist ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มันมีหลายตัวนะคะ อย่างวันที่ 19-20 ก็จะมีการประชุมของ G20 ซึ่งอาจจะเป็นนโยบายทางการเงินของทางซีกยุโรป
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยหลายๆประเทศที่มีปัญหาเรื่องการเงินการคลัง แล้วก็วันที่ 22 จะเป็นการประชุมของกระทรวงการคลังของยุโรป ECOFIN ก็อาจจะเป็นนโยบายทางด้านการเงินของซีกยุโรปเหมือนกันหลังจากกรีกได้รัฐบาลชุดใหม่แล้ว แล้วก็จะมีนโยบายยังไง จะรัดเข็มขัดยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คงจะต้องติดตาม แต่ดิฉันก็เชื่อว่าตัวหลักๆที่จะทำให้ทองคำ เหวี่ยงมากๆ น่าจะเป็นวันช่วง FOMC มากกว่าค่ะ
ค่ะก็ช่วง20 21นะคะ
ค่ะ
กลางสัปดาห์เลยนะคะ
กลางสัปดาห์ค่ะ
ถ้างั้นกลยุทธ์การลงทุนตอนนี้ต้องทำแบบไหนคะ
ย่อก็ให้ซื้อแต่ถ้าก่อนถึงสมมุติว่าวันนี้จากวันนี้ไปจนถึงวันพุธ ในเมื่อ FO ยัง MC ยังไม่ได้ประกาศเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทองคำน่าจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบ ก็ยังคงลงทุนในกรอบได้ แต่พอถึงวันที่ FOMC ประกาศเนี่ยดิฉันแนะนำให้นักลงทุนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยปิด position ให้หมดแล้วคอย แต่นักลงทุนที่อยากจะลุ้นก็คือประมาณสัก 10-20% ก็พอ เพราะว่าโอกาสที่จะชี้ไป2 direction เนี่ยมันมีค่อนข้างสูง หรือนักลงทุนที่อยากลุ้นจริงๆ ก็รอจน FOMC ประกาศออกมาแล้ว แล้วก็ มีแนวโน้มชัดเจนว่าจะมี QE3 หรือมีแนวโน้มชัดเจนว่าจะเป็นต่อ Operation Twist หรือไม่ประกาศอะไรเลยเนี่ยก็จะมีแนวทางในการลงทุน ถ้าเป็นประกาศ QE3 ก็อาจจะ follow buy หรือว่าถ้าเป็นประกาศตัวอื่นไปก็อาจจะ คอยดูสถานการณ์ว่าย่อสุดที่เท่าไหร่แล้วค่อย follow buy ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ ถอยมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คือ มองแล้วเนี่ยอย่างประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นครั้งที่แล้ว QE 3 ก็จะมีการดีดขึ้นประมาณ100 QE 1 กับ 2 เนี่ยทองคำก็จะดีดขึ้นประมาณ 100-200 เหรียญหรือการประกาศ Operation Twist ครั้งที่แล้วแต่ด้วยความที่ครั้งที่แล้วที่ประกาศเนี่ยอยู่ที่ 1,900 กว่าเพราะฉะนั้นการย่อก็ค่อนข้างรุนแรงคือย่อประมาณ200 เหรียญ2 วันติดกันแต่วันนี้ด้วยความที่ราคาทองคำมันก็อยู่ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเราก็ประเมินไว้ว่าอาจจะมีการแกว่งขึ้น100หรือลง100หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ
อืมค่ะก็ขึ้นจากรอบที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะกรอบก็เลยยังไม่ได้ระบุชัดเจนสำหรับสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะหรือว่ามีกรอบไว้แล้วคะ
คือถ้าเป็นกรอบก่อนที่จะถึงการประชุมของ FOMC ของเฟดเนี่ยนะคะ
อืม
เรามองไว้ว่าแนวรับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 1,600 1,605 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวเป็นรับที่1รับที่2อยู่ที่ 1,585 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวเป็นรับที่2ส่วนแนวต้านเนี่ยต้านแรกอยู่ 1,630 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวต้านที่2อยู่ที่ 1,640 แต่ถ้าหลังประกาศเราเชื่อโอกาสที่จะไปแตะแถว 1,690 ถ้าเป็นแนวต้านหรือแนวรับเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อมาถึง 1,545 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวได้ค่ะ
ค่ะก็เป็นกรอบที่ทางด้านนักลงทุนสามารถเกาะติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองได้นะคะ
ค่ะ
ทองตอนนี้ก็ค่อยๆแผ่วๆนะคะ
ก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงซื้อเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกก็คือนักลงทุนโดยส่วนใหญ่คงจะต้องจับตามองจนถึงวันยกเว้นว่าถ้ามีสถานการณ์อย่างถ้าประกาศประชุม
ค่ะ ค่ะ
G20 มีแนวโน้มในทางทิศทางที่ดียูโรแข็งขึ้นทองก็อาจจะมี follow บ้างแต่ก็คิดว่าการแกว่งคงไม่ได้มากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะอยู่ในกรอบแคบๆค่ะ
ได้ค่ะเป็นต้นสัปดาห์ตามหลายเรื่องขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเป็นข้อมูลมาจากทางด้าน YLG Bullion นะคะก็จะแนะนำในกรอบการลงทุนประจำสัปดาห์ผ่านรายการ Business Line and Life ท่านก็สามารถหาข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะคะในการตัดสินใจการลงทุนทางด้านตลาดทองคำช่วงนี้เราจะพักสักครู่ค่ะ